โอ้โห เยอะมากเลยอะ
ใยไหมชวนเล่น เย้
และนี่ก็คือสระออบีดของเราสระออบีดบนรถกระบะเคลื่อนที่บางคนก็เรียกว่าออบีดนะครับหรือบางคนก็เรียกว่า baby kitten แต่ก่อนที่จะมาเป็นสระออบีดบนรถกระบะนี้นะครับพ่อแบทนะครับได้แช่ไว้ข้ามคืนเลย เสร็จแล้วพ่อแบทก็ได้ขนออบีดทั้งหมดที่มีนะครับในสระนั้นมาใส่บนรถกระบะเพื่อที่จะให้ YaiMai และก็พี่ๆได้เล่นนะครับสร้างความแปลกใหม่ในการเล่นออบีดที่แตกต่างเย่
โอ้ โห เยอะมาก ดูดิเล่นโอบีเยอะมาก
และนี่มันคือสระออบีดบนรถกระบะ
โอ
ภารกิจของทุกค้นคือคนอาจจะต้องกระโดดลงไปในนี้
อยากลองโดดไหมคะ
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาไปเป็นตากล้อง
โอเค
เพราะว่าคนอื่นอ่ะ Fun Family เล่นกันแล้วแต่ YaiMai ชวนเล่นอ่ะแล้วก็พี่พีทพี่แพรยังไม่เล่นคนแรกให้ทั้ง YaiMai ก่อนเลย
เฮ้ยไหม
เฮ้ยนะไม่เอาต้องกระโดดอ่ะ
ความรู้สึกมันติด
เฮ้ยความรู้สึกเป็นยังไง
ความรู้สึกมันติดอยู่ในโคลนอะโอ้ยมันขยับตัวยาก
เดี๋ยว อย่าเพิ่งบอกพี่พีท
ขยับตัวยาก โอ้ยมันเหมือนติดอยู่ในทรายดูดอะ
ตรงไหน ทรายดูดมันคือยังไงอะ
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้
ทรายดูดก็คือมันจะดูดเราไง
มันมีของสะพาย
เอา
คืออะไรเนี่ย
เป็นของเล่นเซอร์ไพรส์ที่เราเล่นออบิทอ่ะพี่แก๊ง Fun Fam เล่นออบิทแล้วไปแจก
โง่
เจอแล้วก็วาง
เด็กๆอ่ะในเมื่อวานอ่ะเตรียมตัวนะ
โอ้ ว้าว
เอาแล้วเตรียมตัวขอท่า
ถ้าโดดแล้วมันไม่เจ็บ
อย่าเอาหน้าลงนะ
สวยๆนะ ห้ามเอาหน้า
หนูกำลังคิดอยู่
อย่าหัวลงอย่าหัวลง
ลง
คิดอยู่ท่าไหนดี
หนึ่ง
สองสาม
สอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันดูดจริง
เฮ้ย
มันดูด
ดูนั่น
ตกใจ
อ้าเจ๊ อุ้ย
รู้สึกถึงทรายดูดไหม
ลุงว่าแบบอะไรดูดอยู่แล้วมันดึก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 อ่ะ
จริงๆจริงๆทุกคนที่ลงไปก็บอกเลยว่าเหมือนทรายดูดเลย3 2 2 ครึ่ง2เอาท่าสวยๆนะ2 2 50 2 10ป่ะกระโดด เฮ้ย อุ้ยเลยคือ
เจ็บดูด
โอ้ my god
มันยังไง
โอ้โห
มันอธิบายไม่ถูกใช่ไหม
มันแบบโดนดูด
อารมณ์เหมือนทรายดูดอะนะ
คือมันความมันเต็มทั้งหมดด้วยแล้วเราแบบ
อะไรเจออะไรอีกเจออะไร มิกเจอทุกคนเลย ของเล่นแบบว่า
แล้วก็มีเม็ดออบิทเต็มนี้เลย
โอ้ ต่อไปน้องใยไหมอีกรอบเมื่อกี้แบบ
ตัวเราหยิบ
3
มันอาจจะเรียกเขาว่า
2
มันนุ่มนิ่มนิ่มนุ่มอ่ะ
มันแบบ
เดี๋ยวถ้าใส่น้ำไปมันจะรู้สึกว่าโอเคขึ้น
ใหญ่ตีนได้ไหมที่นั่งแบบคุกเข่าอ่ะ
โอเคขึ้นไหมใส่น้ำไปโอเคขึ้นไหม
โอเค
เออ
ทุกคนมาหาของเล่นกันอีกกันเถอะ
ตัวเรากำลังโดนดูดเข้าไปในทรายลึก
โอ้โหยังไม่มีอีกอยู่เรื่อยเลยเจออะไรกันบ้าง
อุ้ยเรามาตาม
โอ้ยเจอแล้วนี่ไง
เจออะไรอีก อะไรอะตะกุจี้ ตะกุจี้คือ เอาละครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาออบีดพวกนี้ไปทำการทดลองต่างๆแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นกันอีกและก็มาถึงช่วงการทดลองนะครับ
ค่ะ
แม้แต่เสื้อใยไหมนี่ ก็เป็นเสื้อทดลอง
เสื้อ เพนไงเสื้อเพน
เสื้อเพ้น DIY เนาะ
เพ้นตัวอะไรคะ
กูเรตามะกับปิโย
ไข่ขี้
เอียด
เหมาะกับใยไหมเลย
เดี๋ยวเราจะทดลองอยู่3อย่างนะครับเกี่ยวกับออบีดนี่คือออบีดของเรา เดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะครับโดยการใช้ความร้อนในการเผาเล่นแบบนี้จะต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ
โอเคหนูขอออกไปหน้าบ้านก่อนนะคะหนูกลัวไฟไหม้
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกนั่งอยู่ตรงนี้แหละตอนนี้ก็เหลือลูกสีม่วงอยู่ลูกเดียวนะดูชัดๆเลยนะครับนี่คือไฟของเรา
อะไรเนี่ย
นี่เห็นการเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่เห็นนะ
ดูดีๆ
รู้สึกว่ามันเริ่มใส่ข้น
มันเริ่มแบบขุ่นอะเป็นขุ่นๆอะเอาล่ะทีนี้คราวนี้เราจะเบลอนะ
เฮ้ย
เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมใยไหม
เห็นมันแบบว่าความรู้สึกแบบว่า
เฮ้ย
โอ้
จานแตกก่อนที่จะโอ้โหออบิทที่จะเป็น
เพราะว่าเราพลาดอย่างหนึ่งคุณพ่อก็คือว่าความร้อนมากไงความร้อนสูงไง
ใช่และจานเกิดการขยายแล้วก็แตก
เออใช่ใช่เราลืมเนาะในจุดนี้นะคะดีนะที่เป็นคุณพ่อทำและคุณลูกดูอย่างเดียว
เอาละ
เพราะมันค่อนข้างอันตรายนะคะ
ใช่ โห
แต่ออบิทไม่เป็นอะไรเลยอะ
นี่
ทนทานมากแค่สีขุ่นหน่อยนึง
สีขุ่นนะเมื่อกี้มีควันขึ้นด้วย
ใช่
เอาคุณแม่ทำแตกเลยค่ะเอา
เอ้ย มันปลี
ปรีแบบเปลือกส้มเลยดู ดูสิดู
ทุกคนคะพี่ยังไม่อยากรู้นะคะว่าถ้าเราเอาบิดใส่เข้าไปในไซริงนะคะแล้วเราบีบออกมาหน้าจอจะเป็นไงก็มาดูกันเลยนะคะ1 2 3 ครึ่ง 4 ครึ่ง 5 ครึ่ง 6 ครึ่ง
ปิดคลิปเลยไหม
โอเคซ้ำ
โอ้
สีต่อไป
แล้วตอนใส่ก็ใส่ยังไงอ่ะ
สีต่อไป
โอ้ใส่เข้าไปอย่างนี้
แต่ว่ามันแตกนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ได้อยู่ แตกนิดเดียว
คือระหว่างที่ใยไหมทดลองเนี่ยพ่อแบทก็ต้มน้ำอยู่เพราะว่าเราจะทำการทดลองโดยการต้ม
สวยมากค่ะมัน
ของพี่ไม่สวยกับพ่อตั้งเยอะค่ะ
เหมือนในเนี้ยมันเหมือนหิมะเทียมเลยคุณพ่อ
ของพ่
มาพ่อลองบ้างได้ไหมอ่ะ
อทำ ของพ่อวัวแต่ทำอะไรเสี่ยงๆอยู่นั่นแหละของหนูปลอดภัยดีสุดแล้วอ่ะ
ใช่ของเด็กอะทดลองแบบนี้ได้แต่เสี่ยงๆอะพ่อแบทอยากให้ดูว่าให้เด็กเห็นเฉยๆนะพ่อขอลองมั่งพ่อขอลองมั่งยังไม่เคยลองแบบนี้เลย
อุ้ย
เราจะทำการต้มแล้วอันนี้นะสีฟ้าสัก3ลูกเราดูซิว่าการต้มเป็นยังไงเพราะว่าพ่อมองว่ามันน่าจะเห็นชัดไง
ทุกคนคะและนี่คือการทดลองแบบที่พี่ใหม่อ่ะแบบว่าจะทำส้มตำออบี แบบสมัยเด็กๆนะคะที่เราชอบเอามาตำกัน
อ๋อตอนนี้ไม่เด็กแล้วเหรอคะ
ก็นี่ไงเด็กค่ะ
อ๋อ
หนูยังไม่ใช่อายุ80ค่ะถ้าเด็กขนาดนี้หนูไม่ควรที่อายุ 80นะคะ
ฮะ 80นี่คือผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ80คือผู้ใหญ่ถ้า120ถึงจะชราค่ะ
นี่นะครับเป็นเครื่องฉีดน้ำความดันสูง
ความดันสูงเพราะฉะนั้น
จริงๆเดี๋ยวให้ดูทดสอบให้ดูนะ
ความดันสูงก็คือต้องไปโรงพยาบาลนะ
ไม่คนละความดันกันค่ะดูนะดูนะนี่
ว้าวว้าวว้าว Amazing Thailand ว้าวว้าว
นี่ มันเหมือนเป็นกระสุนเลยเห็นไหม
กระสุนฉีดทุกคน
ปัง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 เลยไหมแต่คราวนี้เราจะลองฉีดออบีทของเรา
ทุกคนคะตอนนี้ค่ะพี่ก็ได้ทำสมูทตี้แล้วนะคะ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ จริงเหรอ
โอ้โห
โอ้
ออบีทที่ต้มแล้วนะครับสังเกตว่ามันจะแบบมีเป็นชั้นลอกเหมือนเป็นเปลือกเลยอ่ะ
เออใช่เปลือกลอกอ่ะเหมือนมันเละอะเหมือนมันจะเละนั่นแหละ
เห็นไหมเห็นไหม มันไม่เละนะแต่ว่าเหมือนมันเปลือกมันลอกอ่ะเหมือนเปลือกอ่ะเปลือกส้มตอนเผาก็เหมือนกัน นี่มันมีชั้นเปลือกด้วยนี่เห็นไหมลอกเป็นร่อนลอกร่อนแล้วเนี่ยลอกเป็นร่อนเลย นี่
เฮ้
ตรงนี้
ร้อนไหมคะ
ร้อนสรุปว่านะครับถ้าเรานำมาต้มอ่ะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงคือมันมีเปลือกของมันด้วยมีเปลือกลอกร่อนเนี่ยคือเปลือกมันเปลือกแข็งๆนิดนึง
แล้วลองจับดูบีบดูนิดนึงจะเป็นไงคะบีบ
พ่อถ้าเราหั่นมันอะ
อุ้ยร้อนละที
นิดนึง <laughs> บีบนิดนึงก็คือร้อน
ขอลองในแก้วนะขอลองในแก้ว
เออ
มันเหมือนแข็งกว่าเดิมไหมเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่รู้สึกเหมือนแข็งกว่าเดิมอ่ะ
อ้าวก็ถ้าเอาออบิทไปต้มก็จะมีความเหนียวทนทานกว่าเดิม
แตกแล้ว ใช่เอาล่ะคราวนี้กลับมาตอนทดลองตอนสุดท้ายเลยนะ
อ่ะเริ่ม
ข้างๆเป็นไงโอ้แตกแตก เรียบร้อย ไม่มีอะไร ต้านทาน
แรงดันน้ำได้นะ
ปืนฉีดน้ำแรงดันน้ำไปได้สรุปนะเอาไปต้มมันทำให้เหนียวขึ้นแข็งขึ้น ส่วนเนี่ยทำลายได้ทุกอย่าง ส่วนเผาอะจานแตก
โอ้
แต่ว่ามันพ่อแบทสังเกตนะว่ามันมีเปลือกร่อนออกมาเหมือนกันการใช้ความร้อนนะกลับมาอีกครั้งตุ้ม ตุ้มตุ้มโอเค และออบีที่เราเล่นกันทั้งหมดนี้นะครับเรามีวิธีการจัดนะครับไปติดตามดูได้ในช่องยายหม่อนชวนเที่ยวนะครับผมนี่ก็เป็นการเล่นออบีที่สนุกสนานอีกแบบนึงนะครับภายในรถกระบะที่เรามีทำการทดลองต่างๆนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง
ใยไหม
ชวนเล่น
ชวนเล่น
เย้ บ๊ายบายครับ พบกันวิดีโอหน้า